เปลี่ยนทรงผมใหม่อีกแล้วค่ะ หลังจากที่อุงเอิงอยู่กับทรงฮิเมคัตมาครบหนึ่งเดือน ก็เกิดความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนผมใหม่ บอกพี่ช่างว่ามาตัดผมขอทรงที่ไม่เหมือนเดิมมากที่สุด โดยมีเงื่อนไขว่าตัดได้เฉพาะด้านหน้า ส่วนด้านหลังหนูขอเก็บไว้นะคะ พอพี่ช่างได้ยินก็ถอนหายใจดังเฮือก เพราะสัดส่วนผมข้างหน้าของเอิงมันค่อนข้างหนาแล้วก็มีความสั้นมาก พี่เขาก็คิดอยู่นานว่าจะตัดยังไงให้มันไม่แปลก ได้บทสรุปว่าต้องซอยไล่ระดับ แต่ห้ามมากเกินไปไม่งั้นจะเป็นทรงพวงมาลัยคนแก่แบบนี้ เข้าใจตรงกันแล้วก็ไปเริ่มเลย ซึ่งจากครั้งที่แล้วเอิงก็ได้บทเรียนสำคัญ
หลังจากครั้งที่แล้วนะมีบทเรียนค่อยๆเล็มทีละนิดทีละนิดถ้ามันจะแก้ไม่ได้ โอเคแล้วก็คือหยุดไม่พอก็ค่อยเพิ่มนะ
ซอยไปสักพักพี่ช่างก็เริ่มปรึกษากัน
คือน้องเขาบอกแก้ยังไงก็ได้ตรงเนี้ยมันสไลด์ไม่ได้
ยกที่สอง
สไลด์ได้นิดหน่อยถ้าไม่สไลด์เลยอ่ะจะตลกมากเลย
อยากจะดูผลลัพธ์กันหรือยัง เอ้าสามสองหนึ่งเอิงไม่รู้ว่าจะเรียกว่าทรงอะไรแต่โดยรวมแล้วชอบนะ รู้สึกว่าผมรอบนี้ทำให้เอิงดูหวานขึ้น จากทรงแรกที่ดูเปรี้ยวมากกว่า ว่าแต่ว่าทุกคนชอบทรงใหม่หรือเก่ามากกว่ากันคะ
เป็นไงบ้างตรงนี้
ก็โอเคกับเดิมนะ
สะบัดบ๊อบ
เฮ้ย